คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเลี้ยงควายดีนะ
ครับ
อย่าไปฟังคนอื่นบางคนว่าลำบากแต่จริงๆเลี้ยงควายนี่ลงทุนทีเดียว
อืม
ใช่ไหมแล้วค่อยๆเลี้ยงไป
ครับ
แต่จะว่าลำบากไหมมันอยู่ที่เรา โอ้โหเนี่ยหญ้าไม่ต้องกลัวแล้ว
ข้างหลังนี่ก็เป็นหญ้าเหรอครับ
หญ้าเนี่ยผมก็ปลูกหญ้าไว้นะพี่
อ๋อเดี๋ยว
ไปดูไหม
ขอลุงพาไปเดินชมหน่อยครับลุง
มาเลยมาเลย ครับตอนนี้ผมอยู่ได้นั่นได้กับคือควายเนี่ย
คือ โอ้โห
อย่าไปคิดว่าทำนาดีอย่างเดียว มันต้องมีอย่างอื่นมั่ง
ธรรมชาติมากเลยครับลุง
ครับ เนี่ย
ก็คือเราก็ปลูกหญ้าไว้เตรียมอาหารอาหารเราไม่มีขาดแน่นอนใช่ไหมลุง
ไม่มีครับ
อืมอย่างที่ลุงบอกเมื่อกี้มีปัญหาคือน้ำอย่างเดียว
ครับ เนี่ยปัญหาคือน้ำถ้าเราตัดเนี่ยไม่มีน้ำมาใส่อ่ะหญ้ามันจะ
อ๋อ
เราก็มันต่อยอดไม่ได้ไง มันก็เหมือนแห้งไปเลย
ครับลุงแล้วครับ
แต่ถ้ามีน้ำเนี่ยเราตัดอันนี้หมดจุ๊บ เราก็สามารถเอาน้ำใส่พอใส่จุ๊บเราก็หว่านปุ๋ย
อืม แล้วก็ปล่อยมันให้โตก็ตัด
ปล่อยมันแล้วเราก็ไปตัดอันอื่นต่อเพราะผมมีนู่นอยู่อีก
ทั้งหมดนี้ลุงปลูกกี่ไร่ครับลุง
ประมาณเกือบ10 ไร่แหละครับ
10 ไร่แล้วหมุนเวียนกันพอไหมครับลุง
พอครับ
อ๋อ ใช้หญ้านี่คือเป็นหญ้าแพงโกล่าเหรอครับลุง
แพงโกล่าครับ
อ๋อครับผม
เนี่ยครับกำลังหว่านอีกสองอันนู่นน่ะ
อืม ผมขอถามหน่อยครับลุงที่ประสบการณ์ที่ลุงเคยเลี้ยงที่เลี้ยงมาเนี่ย มีปัญหาแบบว่าควายเสียชีวิตควายอย่างนี้มั้งไหมครับลุง
โอ้ไม่มีเลยครับของผมยังไม่มีนะ
อืม
ที่อยู่เพราะผมก็ไม่ได้ไปปนกับใครอะไรกับใครไง
อ๋อที่เราเป็นห่วงก็คือโรคเหรอครับลุงอ๋อ
ครับ ใช่ใช่ บางคนเขามีโรคเยอะนะบางทีนะเป็นโรคคอตีบมั่งเป็นเท้า เนี่ย
แล้วก็คอบวม lumpy skin แต่นี้ก็มี
เอ อ
lumpy skin ใช่ไหมครับลุง
ใช่ ครับ นี่ยังไม่มีนะผมก็ยังนั่นอยู่ถามว่าวัคซีนทำไหมยังไม่ได้ทำเลย
อืม คือผมว่าเขาน่าจะแข็งแรงโดยธรรมชาตินะลุงแบบว่าอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
คือ ความสุขของควายใช่ไหมครับลุงเพราะว่า
อา ครับ
ควายแท้ๆมันบอกว่าต้องอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับจะแบบว่าจะไปขังคอกอย่างนี้ตลอดมันอึดอัดใช่ไหมครับลุง
ใช่ โอ้ ไม่ใช่แล้วพี่ ใช่ ไม่ใช่โอ้โฮต้องขังเขาอยู่ในเล้านี่คือไม่ใช่เลยไม่ใช่หมู
อืมแล้วบางคนกรอกอาหารอัดอาหารทั้งวันอย่างนี้
อา ครับมันจริงๆอะอาหารเนี่ยมันก็เสริมได้มั่งแต่จริงๆอะคือควายมันต้องการหญ้า
ครับผม อืม
มันไม่ใช่อาหารของมัน
ต้องการหญ้าต้องการน้ำเป็นความธรรมชาติใช่ไหมครับลุง
ครับ ใช่ๆเนี่ยอย่างผมอะสบายเลยเดี๋ยวพอนั่นชึบผมก็ดึงน้ำเนี่ย ลงไปใส่เนี่ย
นี่นะครับลุงเขาเตรียมไว้แล้ว
ยิ่งกว่าปุ๋ยอีก
อืมกันในนี้ก็มี
อาแล้วพอนั่นยุบไปเราก็ดึงน้ำใสเข้ามาใส่อีก
อ๋อก็คือเป็นระบบหมุนเวียน
เออ เหมือนเราวนเวียนไง
อ๋อ นี่ลุงเริ่มทำเองแล้วก็ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมครับลุง
ครับค่อยๆศึกษาไงครับ
อ๋อ
เราก็ดูแต่ว่าจับผิดจับถูกก็เยอะ มันอย่างงั้น
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันได้ดีเลยแล้ว
ครับผม
เออ คนไหนที่จะทำได้สำเร็จหรอก
ก็ต้องแบบว่าลองไปเรื่อยใช่ไหมครับลุง
ใช่ ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ แต่เราก็ต้องอดทนน่ะ
อืม
โอ้โฮแฟนก็บอกโอ้โฮเลิกเถอะเลี้ยงควาย บอกทำไมอะมันเหนื่อยบอกโอ้โฮแล้วอาชีพทำนามันก็ต้องทำอย่างงี้ไง
เกษตรกรใช่ไหมครับลุง
ใช่ก็ทำนาเนาะ
แล้ว อย่าง ลุงฤทธิ์นี่คือมีพี่น้องมาเยี่ยมเยอะเลยใช่ไหมครับผมจากตามที่สื่อออนไลน์
มัน ใช่มันก็พอมีครับ
อืม
แต่บางคนใกล้ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้จักเราหรอกเพราะผมไม่มีเฟซมี
อ๋อ
LINE ไง
อ๋อลุงไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์
อ๋อไม่ได้เล่นเฟซเล่น LINE
แต่ขนาดไม่เล่นเฟซเล่นไลน์เลยเนี่ยครับผมอยู่ต่างจังหวัดยังรู้จักลุงเลย
อา นะ
คนอื่นอยู่ทั่วยังรู้จักลุงเลยนะผมสำหรับผมมือใหม่ก็คือเหมือนรุ่นแรกๆครับผมแบบแล้วก็มี
ครับ อา
พ่อแม่พันธุ์กระจาย ไปทั่วประเทศให้แบบว่ามีชื่อเสียง คือ ลุงครับแล้วไอ ในคอกลุงนี่คือ มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหมครับลุง
ครับครับมีแล้วเป็นของพี่อัยการน่ะ3ตัวครับ
อืม แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่า ลูกรุ่นต่อๆไปพี่น้องสนใจอย่างเงี้ยครับลุงมีแบ่งบ้างไหมครับ
ก็ มันก็ต้องมีครับมีแต่ก็ต้องรอหน่อย
แต่ รอหน่อยแล้วก็
ครับ
สมมุติว่าแม่นี้ท้องนะ
ครับ
คลอดเดือนนี้คือ
มันผมกำหนดไม่ได้ไงคลอดเดือนไหนอะเพราะผสมจริงไง
อ๋อ คือ
บางทีเวลาผสมเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยไม่เหมือนผสมเทียมนะ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ใช่
ผสมจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนใช่ไหมครับลุงอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่ามันผสมกันตอนไหนผมก็ไม่รู้ไง
อืมก็ รอให้คลอดแล้วก็มาหาลุงดีกว่าใช่ไหมครับลุง
อา ครับๆใช่ ค่อยมาเที่ยวชมดูเอา
แล้วตอนนี้มีแม่ไหนที่แบบใกล้คลอดไหมครับลุง
มีแม่แอตัวหนึ่งกับแม่มิมอะครับ
อืม
ที่นั่นนะ
แต่
ครับ
ก็คือยังไม่มีคนจอง
ครับ
ต้องมาให้ทันใช่ไหมครับลุงมาดูมาให้ทัน
ใช่ ต้องมาคอย ไม่ต้องรีบหรอก
ก็
ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นของเรายังไงมันก็ได้สิ
ควายมันเลือกเจ้าของใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่ พูดถึงจะเป็นของเราเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นของเรา
อืมครับผม
ขนาดไปแย่งเขาอะไรบางทีมันไม่ใช่ของเรามันก็คือไม่ใช่ไง ซื้อมาเขาก็ด่าว่าผมควายงี้ไปซื้อไงมา10,000โอ้โห5,000เขาก็ขายได้ไง ก็ผมชอบอ่ะ
อ๋อ คือ เราก็เริ่มจากเราชอบก่อนเลย
ใช่ใช่ชอบ แล้วคือต้องแบกหญ้าจากนามาให้ เพื่อหนูได้มาอยู่
อืม แล้วเมื่อกี้ลุงเหมือนลุงอันนี้ลุงเลี้ยงลุงรักเหมือนลูกใช่ไหมครับผม
ครับครับ
เมื่อกี้เห็นลุงแกบอกว่าเวลากินอิ่มอะไรก็นึกถึงควายใช่ไหมครับลุง
ครับ
อืม
ทีเราโหบางทีเราไปไหนมาเอาควายกินหญ้าหรือยังเอาอิ่มหรือยังเนี่ยผมต้องมาดู
อ๋อครับผม นี่นะผมควายก็ไม่ดื้อนะผมก็
ไม่ดื้อไม่มีนั่นเลย นอนแบบธรรมชาติใครว่าเลี้ยงยากไม่ใช่เลย
นอนเล่นของเขานะครับลุง
ควาย
แล้วก็คือพอแล้วเขาจะขึ้นจากน้ำตอนไหนครับลุง
ก็คือเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเพราะตัวเย็นนะเดี๋ยวเขาขึ้นไปกินฟางครับ
อ๋อ พอตัวเย็นแล้วก็ขึ้นมาเอง
ครับ
เราไม่ต้องทำอะไรเลย
เราไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เรามีฟางกินแล้วบอกพอเย็นมาเดี๋ยวเพราะอีกหน่อยเราหญ้ามาทิ้งอีก
ก็คือ
เที่ยวนึง
ก็คือจบเลย
จบเลย แล้วพอกินหญ้าหมดชึบปล่อยเดินเล่นแค่นั้นแหละ
อืมครับผม ลุงครับ ลุง ลุง ผมอยากให้ลุงแบบว่าฝาก เด็กรุ่นใหม่นะครับลุงที่แบบว่ากำลังเนี่ยอย่างผมเนี่ยกำลังจะมาแบบว่าเลี้ยงแล้ว เดี๋ยวแล้วยังมีแบบ นักลงทุนบางทีตอนนี้กระแสควายกำลังเป็นกระแสครับผมแบบว่ามี คนมีทุนทรัพย์อยากจะมาลงทุนกับควายงามอย่างเงี้ยครับลุงผมอยากให้ลุงฝากหน่อยครับผม
ครับจริงๆนะผมอยากคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจริงๆนะ ถ้าเลี้ยงควายอะดีนะ
ครับ
อย่าไปฟังคนอื่นบางคนว่าลำบากแต่จริงๆเลี้ยงควายในลงทุนทีเดียว
อืม
ใช่ไหมแล้วค่อยๆเลี้ยงไป
ครับ
แต่จะว่าลำบากไหมมันอยู่ที่เราทำ ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เออคือการเลี้ยงการอะไรเนี่ยจริงๆเราปล่อยธรรมชาติเนี่ยมันไม่ลำบากหรอก
อืม
อืม
มีที่มีแหล่งอาหารใช่ไหมครับลุง
ครับเออมีที่มีแหล่งอาหารแค่นั้นเนี่ยจบ บางทีอ่ะอย่าไป บางคนเนี่ยไปปล่อยให้เขาเช่านาเนี่ย ยอมรับได้เลยเพราะคนเช่านาเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเขาต้องหวังผลประโยชน์
ครับ
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าพอย่ำเสร็จ เขาเปิดน้ำเลยเขาจะหว่านอ่ะ
อืม
ทั้งที่เหมือนว่าน้ำขุ่นอ่ะ ตอนนั้นอ่ะคือนั่นน่ะ ต่อไปนาก็จะเป็นดินทรายแล้ว
อื ม
เชื่อไหมแล้วสู้เราเลี้ยงควายเนี่ยดีกว่า
เลี้ยงควายปลูกหญ้าใช่ไหมครับลุง
ครับเออปลูกหญ้าก็ลงทุนทีเดียวเนี่ย
อืม
ทำไปเถอะ เด็กรุ่นใหม่ผมอยากให้ทำกลับมาทำอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นการสืบสานด้วยใช่ไหมครับลุงสืบสาน
มันดี ครับเออ ถ้าไม่เชื่อตรงไหนก็มาถามได้เลยครับ
อืม
เออมาศึกษาเออเนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะบอกให้
อย่างลุงนี่มีท้อมั้งไหมครับในระหว่างเนี่ย30 ปีมาแล้วเนี่ย
มันก็มีท้อมั่งแต่ก็คือไม่ถอยไง
อืม ไม่ถอยเราก็สู้อย่างเดียว
ครับ อ่าครับ
ใจอีกใจหนึ่งคือเราชอบด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับลุง
ใช่บางทีอะ
อืม
คิดดิ เป็นอบตอะงานก็ยุ่งบางทีอะผมทำงานนะทีไปตัดหญ้าอยู่บางทีนู่นไปไหนมาก็โทรมาก็ต้องละต้องไป
ครับ อ๋อ งานด่วนมาต้องไป
เหมือนว่า ใช่เหมือนเราท้อไหมเรามันก็เหมือนจะท้อแต่เราก็ไม่ถอย
อืม มีความรู้สึกนั้นนิดนึงใช่ไหมครับลุงแต่
ครับครับใช่
ลุงก็ทำมาตลอด
มันก็ต้องทำครับ
จนกว่าประสบผลสำเร็จใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
อืม
ตอนนี้คือเราไม่ลงแล้วเราก็อยู่ได้แล้วตอนนี้เราจะทำอะไรเราก็ทำได้เลย
อืม
อยู่บ้านน่ะไม่ต้องกลัวหรอก
โอเคครับผม
ทำไปเถอะ
ก็คือ
เนี่ยเลี้ยงควายเนี่ยดีที่สุดผมว่า ต้องค่อยๆก้าวไป
ก็บางคน เด็กรุ่นใหม่อาจจะใจร้อนแบบว่า
ใช่
รีบไปหน่อยก็อย่าเพิ่งรีบใช่ไหมครับลุง
อย่าเพิ่งรีบไม่ต้องค่อยๆผมบอกใจเย็น
ไปทีเรื่อยใช่ไหมครับผม
ครับค่อยๆก้าว โหแต่ไปก้าวอย่างเขาเนี่ยโห7 หลักเนี่ยอีก4 ปีนะพอจะเห็นผลนะ
อืม ใช่ครับลุง
เออเนี่ยมันนั่นก็เราก็เลี้ยงควายแค่สูงแล้ว140กว่าๆแล้วมั้งผสมพ่อดีๆหน่อยสูงหน่อยเดี๋ยวมันก็ฉุดไปมันก็ค่อยๆไต่เต้าไป
คือเอาตามกำลังเราใช่ไหมค่รับลุง
ใช เออไม่ต้องก้าวกระโดด
อืม ครับผม
ใช่ถ้ามีตังค์เยอะก็ไปโน่นเลยบ้านใหญ่โน่น
นี่คือหนึ่งอีกหนึ่งคำแนะนำของลุงอบตฤทธิ์นะผม
ครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆนะ มีแม่ นั่นหน่อยเราก็ไปผสมพ่อดีๆหน่อยนึง
เดี๋ยวมันก็พัฒนาไปเรื่อยใช่ไหมครับลุง
ใช่เราก็ต้องรอเหมือนช้าหน่อยแต่มันก็ ค่อยๆก้าวอ่ะ
คือเห็นผลแน่
ใช่ครับ
เราต้องทน
ใช่
อืม
ถ้าจะเอาไวคือ
โอเคครับลุงวันนี้ขอบคุณลุงอบตฤทธิ์มากเลยนะผมที่มาชื่นชมควายขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ